จันทบุรีก็มีนาข้าว
ของพี่โป่งอย่าว่าเลยกลุ่มใหญ่ ทำที่เกือบร้อย น้ำอยู่แล้วเนาะแต่ว่ามันเป็นลงคลองอะแล้วเขาปิดประตูอะ ถ้าบางคนเขามียานะเขาจะหวานยาอะไรที่เขาเรียกอะไรว่าหมาแดงอะไรฉันก็ไม่รู้จักนะโอ้ฉันว่าไม่เอาอะฉันไม่ใช่ไม่เคยใช่เลยเนี่ยถ้ามียาก็ปล่อยให้มันมีไปหวานสบายใช้รถไถหวาน บนรถไถเลย เออก็เบิ่มก็มีรถไถอะมันมีน้ำอยู่แล้วนะเราก็ผสมแล้วก็ราดไป เออแล้วมันก็ถ้าน้ำไหลยิ่งดี
ทีนึงนี่ลงทุนประมาณกี่บาท
ลงทุนไปถึงหมื่นน่ะกี่บาทน่ะหกพันเจ็ดพัน
ปุ๋ยปุ๋ยทำเอง
เจ็ดไม่ไม่ถึงแปดพันด้วยซ้ำนะ แค่นั้น
เกี่ยวนี่คือรถเกี่ยว
รถเกี่ยวก็ไหลแปดร้อย
โอ้แพงจัง
ก็แพงไงก็เราทำเองไม่ได้
มันน้อย
ถ้าเราเกี่ยวเองนี่เราแทบเป็นลมตายเลยนะทั้งเกี่ยวทั้งหนวดเองนี่ไม่ไหวนะโอ้ฉันเกือบตาย
ไม่มีลงไม่ลงมีลงแขกไหม
โอ้ยไหมนี่ไม่มีแล้วถ้าไหมก่อนนะเจ็ดสิบกว่าคนเลยนะลงก่อนนาน้ำใช่มันจะเยอะเนาะ ลงลงนาเมืองอย่างเดียวนะเจ็ดสิบคนเลยนะดำอ่ะเราครึ่งวันเสร็จ
ไม่ไม่มีเอามือ
ไม่มีเอามือไม่มีหรอกไหมนี่มีแต่คนเห็นแก่ตัวจ้างเขามายังบอกดำไม่เป็นอ่ะทำไงอ่ะกองดำนาอยู่กูเองต้องบอกกับดำไม่เป็นวันนี้ โอ้เราบอกเออลืมกำพืชก็ดีเหมือนกันว่ะ ไม่เราไม่ลืมแล้วเราก็ก็ดำได้เนี่ยถ้าว่าให้ดำอีกก็ดำได้ แต่มันก็เหนื่อยนักนะ เออตรงอื่นเขาแรงทางจันทร์มันไม่แรงนะ
ก็ได้
ก็ได้ได้ทุกปีนะได้มากได้น้อยแต่ก็ยังได้ไม่เคยถึงขนาดว่าไม่ได้เลยสักสอบเนี่ยไม่มี อืมได้
ก็ยังก็ยังไปได้อยู่
ใช่นามันตรงเนี้ยมันไปได้ถึงว่าใครทุนปลูกทุเรียนฉันจะได้ มันเป็นนาข้าวนาลูกข้าวจริงแถวเนี้ยเราก็ขายแบบครั้งละหกร้อยอะไร
อันนี้คือเราเป็นคนกำหนดราคา
กำหนดเองเราไม่เอาตามตลาดแล้วเรื่องเขาจะขายเท่าไหร่ก็เออบางคนไม่ขายแพง บอกอยากกินเคมีอยากกินอินทรีย์อยากกินอินทรีย์กับเราถ้าอยากกินเคมีกับตลาด แล้วถ้าอีกคนที่มันรักอินทรีย์มันก็กินเรา